วันนี้เห็นว่าเป็นวันแรกนะฮะที่จะโชว์ฝีมือของคุณนิโรธสุนทรเลขาประธานวิปรัฐบาลคนใหม่ที่ท่านนายกอยากจะให้ไปประชุมกันที่ทำเนียบรัฐบาลนะจะด้วยความไม่ไว้ใจหรือว่าอยากจะให้ไปใกล้ชิดก็ตามแต่ละแต่วันนี้จะพิสูจน์ฝีมือครับคุณเก่งฮะ
ใช่คือวันนี้ทางคุณวิโรจน์เนี่ยจริงๆอ่ะก็คือเป็นคำสั่งนายกนั่นแหละว่าให้วิปรัฐบาลเนี่ย ไปประชุมที่ทำเนียบจากเดิมเนี่ยที่ประชุมที่สภาแล้วก็วันนี้มันก็จะเป็นจังหวะที่คุณนิโรจน์เนี่ย
ครับ
ที่เพิ่งได้รับแต่งตั้งเป็นประธานวิปรัฐบาลคนใหม่เนี่ยเขาก็จะเข้าไปประชุมแล้วก็ไปจัดทัพกันแหละ
ครับ
ประเด็นก็คือว่า มันก็ถือว่าเป็นบทพิสูจน์กึ่นนะ มือประสาน10ทิศเพราะว่าถ้าเกิด ในตัวประธานวิปรัฐบาลเนี่ยคุมเสียงไม่ดีเนี่ยเผลอๆเนี่ยรัฐบาลเนี่ยก็มีสิทธิ์ล้มได้ง่ายๆเหมือนกัน ก็ทั้งในส่วนของการโหวตกฎหมายสำคัญด้วยแล้วก็ในส่วนของการลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยแต่ว่าประเด็นจริงๆเนี่ยผมเข้าใจว่าวันนี้ที่เขาประชุมเนี่ยเขาน่าจะไปกำชับ พรรคร่วมรัฐบาลนั่นแหละเพราะว่าถ้าเกิดเราดูจากตัวเลขของสสที่ปฏิบัติหน้าที่ได้เนี่ยตอนนี้มันมีทั้งหมด476คน
ครับ
องค์ประชุมเนี่ย238
238โอเคเกินครึ่ง
ใช่ ใช่อันเนี้ยเขาต้องกำชับว่า อย่าให้ต่ำกว่า238เพราะถ้าเกิดต่ำเมื่อไหร่เนี่ยฝ่ายค้านรับน้องแน่นอน
แล้วจะทำได้ไหมล่ะ ก็สัปดาห์ที่แล้วพฤหัสบดีที่แล้วอ่ะก็ล่มไป
อืม อืม ใช่
แต่ตอนนั้นล่ะโอเคตอนนั้นเนี่ยคุณนิโรธเนี่ยยังไม่ได้เข้ามารับตำแหน่ง
ก็เนี่ย อืม ใช่
ยังไม่มีนะฮะแต่ว่าแม้ว่าจะมีก็ตามเนี่ยหลายฝ่ายเขาก็ดูแคลนว่าจะเอาอยู่หรือจะคุมเสียงสสได้เหรอ
อืม ใช่แล้วก็ในส่วนเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันจะเป็นช่วงอันตรายเพราะว่าประธานชวนเนี่ย ท่านนัดประชุมแบบตลอดทั้งเดือนเนี่ยอาทิตย์ละ3วันไง
โอ้โห
พุธพฤหัสศุกร์ พุธ กฎหมายศุกร์กฎหมายพฤหัสตอบกระทู้อีก
โอ้โห
ต้องดูอีก รัฐมนตรีจะซ้ำรอยอาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่าว่าจะเข้ามาตอบหรือเปล่าเดี๋ยวฝ่ายค้านก็ฉุนไม่นับชวนนับองค์ประชุมอยู่ทั้งวันอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรเขาก็บอกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยที่รัฐมนตรีไม่มาตอบเพราะว่าแหมมันเลื่อนมาประชุมครม.วันพฤหัสใช่ไหม
ใช
มันก็ลำบากนะเพราะมันตรงกันแต่ว่าเอาละถ้ากลับไปประชุมวันอังคารเนี่ยพฤหัสก็น่าจะว่าง
่ อืม อืม
จากนี้ก็มาแต่ฝ่ายค้านเขาก็เตรียมเลย จากนี้ไปนะถ้ากระทู้เนี่ยไม่มาตอบด้วยตัวเองนะเตรียมเลยต้องอยู่ต้องนั่งกัน วัดใจกันเลยต้องนั่งรอเดี๋ยวเขาจี้ให้นับองค์ประชุมแน่นอน
ใช่238เสียงเนี่ยจำตัวเลขไว้เลยเนี่ยเดี๋ยวคอยดูฝ่ายค้านเช็คองค์ประชุมตลอดอ่ะ
นั่นไงคุณสุทินคลังแสงครับสสมหาสารคามเพื่อไทยนะในฐานะประธานคณะกรรมการพรรคร่วม ฝ่ายค้านวิปฝ่ายค้านเนี่ยครับพูดถึงกรณีที่คุณนิโรธนะฮะเข้ามารับตำแหน่งวิปรัฐบาลนะฮะบอกว่าเอาละเข้าใจว่าทางพรรคเขาก็ต้องเลือกพิจารณาคนที่ดีที่สุดของเขาเก่งที่สุดของเขาเข้ามาทำงานแหละแต่ คุณสุทินมองว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลยังมีปัญหาใหญ่อยู่แล้วก็พร้อมที่จะบานปลายรออยู่ข้างหน้านะขณะที่หลายฝ่ายก็มองคุณนิโรธด้วยความเป็นห่วงว่า เข้ามาเนี่ยจะเอาอยู่หรือเปล่าใครเข้ามาเป็นประธานวิปรัฐบาลช่วงนี้เหนื่อยแน่นอนนะอย่างที่คุณเก่งเล่าไปเมื่อสักครู่ครับเพราะว่าเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยมันเต็มไปด้วยกฎหมายสำคัญสำคัญพลาดไม่ได้เลยแล้วยิ่งใกล้เข้าสู่โหมดการเลือกตั้งเนี่ย
ใช่
ยิ่งจะเหนื่อยหนักหลายเท่า
ใช่คือสสพวกต่างๆเขาประลองกำลังอยู่แล้วแหละไอ้ในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยแล้วก็ จุดสำคัญเนี่ยประธานวิปรัฐบาลเนี่ย หน้าที่ประสานงานไง ไม่ใช่ประสานงานนะ ประสานงาน อืม
แล้วเอาแค่ว่าไม่ต้องไปพูดถึงว่าจะขอความร่วมมือจากฝ่ายค้านหรอกฮะคุณนิโรธเนี่ย
อืม
ขอความร่วมมือจากพรรคด้วยกันเองเนี่ย จะลำบากหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะฮะ
อืม
นะฮะคุณสุทินบอกนะครับว่าก็ให้กำลังใจอ่ะมาแล้วก็ขอให้ทำงานร่วมกันได้ไปอย่างดีก็แล้วกันเพราะว่าช่วงประชุมสามัญนะฮะสมัยนี้เนี่ยมันมีกฎหมายสำคัญเข้าหลายฉบับเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าคนในพรรคพลังประชารัฐ รวมถึงคนในพรรคร่วมรัฐบาลจะยอมรับในตัวคุณนิโรธสักกี่มากน้อยอันนี้คือคำของคุณสุทินเลยนะจะยอมรับตัวนายนิโรธสักกี่มากน้อยเชื่อว่าด้วยองค์ประกอบต่างๆสภาอยู่ในภาวะสุ่มเสี่ยงล่มตลอดเวลาแน่นอนหวั่นใจว่าคุณนิโรธจะเอาไม่อยู่
มีสิทธิ์นะพี่กบเพราะว่าอย่างนี้เพราะว่าพอเราไปดูตัวเลขเนี่ยสสปฏิบัติหน้าที่ได้476เนี่ย รัฐบาลเนี่ยมีเสียงเนี่ยประมาณ264เสียง
ครับ
ฝ่ายค้านเนี่ย212ความหมายคือว่ามันจะห่างกันประมาณ30เสียง ถ้าเกิดว่ามันมีกลุ่มไหนเฮี้ยนขึ้นมาทางฝั่งรัฐบาล30เสียงเนี่ย มาเกิดเป็นกบฏหรือว่ามาพลิกขั้วเนี่ยแค่30เสียงเนี่ยล้มรัฐบาลได้เลยนะ
อันนี้หัก3เสียงที่คุณ ประธานวิปคนเก่าออกไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ก็คือเนี่ยประมาณ30เสียงอันเนี้ยถือว่าค่อนข้างอันตรายอยู่ อืม
นี่ฮะแล้วก็แน่นอนฮะ กลุ่มที่เป็นจะใช้ว่าเป็นใบเหมือใบเบาก็ต้องพูดได้เต็มปากนะเพราะว่า
อืม
นายกก็เพิ่งปลดไปเนี่ยนะกลุ่มของคุณธรรมนัสนะฮะผู้กองธรรมนัสนะฮะเนี่ย
ใช่
ที่วันก่อนนะมีข่าวว่าคุณจุ๊บจิ๊บ
อืม
ไปเป็นประธานยุทธศาสตร์พรรคประชาธิปไตยใหม่อะไรเนี่ยฮะ โอ้โหเขาบอกว่าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณธรรมนัสออกมาว่าไม่ใช่คุณจุ๊บจิ๊บยังเป็นสมาชิกพลังประชารัฐอยู่แต่หลายฝ่ายเขามองว่า
อืม
นี่คือเกม ชั้นใต้ดิน
ใช่
เกมเหนือเกมของคุณธรรมนัสเลย
ใช่ก็คือว่าเป็นการส่งสัญญาณของทางทีมผู้กองนั่นแหละว่า
อยู่ดีๆอยู่ดีๆจะมามีแลบมาชื่อมีชื่อคุณจุ๊บจิ๊บไปได้ไงแล้วอยู่ดีอีตานั่นจะมาพูดได้ไงว่าเนี่ยคุณจุ๊บจิ๊บเป็นประธานยุทธศาสตร์พรรค
อืม ใช่ แถลงจบปุ๊บแล้วพอผู้กองทำธรรมนัสออกมาไปเสร็จเงียบเงียบไปนะหายตัวนะ <laughs> คุณสุรทิน
คุณหมดหน้าที่แล้วด้วยป่ะ คุณสุรทินวิจารณ์ใช่ไหม
<laughs> ใช่
เนี่ยฮะก็หลาย เขาก็มองว่า สุดท้ายแล้วหอกข้างแคร่เนี่ย มันก็คือคนที่อยู่ในพลังประชารัฐหรือเปล่า ที่เขาตั้งข้อสังเกตอย่างนี้นะฮะนี่ฮะ
ใช่ ครับ อืม